ぴょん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 跳ね回りこんちは。ティンドンティンドン
กลับมาแล้วจากเที่ยวญี่ปุ่นครึ่งเดือนโหอินมากตอนนี้อินอยู่เลย
鐘が鳴るあの丘。
ก็เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวมาเมาเรื่องญี่ปุ่นกันนะคะ สิ่งที่นำมาแชร์วันนี้นะคะ ก็เป็นเรื่องใกล้ตัวมากที่แบบสาวๆบางคนอาจจะละเลยไปนั่นก็คือเรื่องของสำลีเช็ดหน้านะคะ ที่เช็ดหน้าโดยเฉพาะเนี่ยแหละ เอ่อบางคนอาจจะคิดว่าเฮ้ยมันใช้อะไรก็ได้ป่ะแค่สำลีเช็ดหน้าแต่จริงๆแล้วนะคะ มันก็จะมีสำลีประเภทที่มีสารเคมีตกค้างหรือไม่ก็ เนื้อที่มันเป็นขุยๆนะคะ หรือเนื้อสากเกินไปก็ทำให้หน้าเราอะมีริ้วรอยที่เกิดขึ้นก่อนวัยอันควรได้คือไม่ได้เกิดขึ้นเพราะวัยไงแต่เกิดขึ้นเพราะเป็นสิ่งภายนอกที่เราเอามาแบบถูๆเช็ดๆใส่ร่างกายเราเองนะคะ
この丘でどうして
สำลีตัวนี้นะคะคือยี่ห้อ Aime เราแชร์ลง ไอ จี ไว้โอ้โหเป็นเดือนแล้วก็ลองใช้มาเรื่อยๆนะคะก็ติดใจไม่ได้เปลี่ยนไปใช้ยี่ห้อไหนเลยเพราะว่าหยิบไปใช้ที่ญี่ปุ่นด้วยนะคะเดี๋ยวจะมาเล่าความประทับใจให้ฟังต้องดูคุณภาพเขาก่อน นี่เป็น ผลิตจากใยฝ้ายธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะด้วยเทคโนโลยีระดับมาตรฐานแล้วเห็นสติกเกอร์ตรงนี้ซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านผิวหนัง recommend นะคะคือแนะนำมาด้วยแล้วก็ตรงนี้นะคะ นี่ ผลิตด้วยวิธี Hydro Entanglement นะอธิบายง่ายๆคือสำลีนะคะมันมีการผลิตหลายวิธีนะก็บางยี่ห้อเนี่ยที่มีสารเคมีตกค้างคือเขาใช้การผสานของสำลีเนี่ยโดยการใช้สารเคมีบีบอัดเข้าไปนะคะแต่วิธีนี้ของสำลี Aime นะคือการใช้น้ำเพื่อปรับสภาพผิวของสำลีแล้วก็ให้มันผสานกันเข้าไปให้มันเป็นแผ่นนะคะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้ว่าไม่มีสารตกค้างแน่นอนซึ่งผิวสัมผัสที่ได้มาด้วยการใช้วิธีแบบนี้นะก็ลองสังเกตดูมันจะนุ่มแล้วก็ไม่ไม่เป็นขุยอะค่ะใช้ได้กับเบบีได้ด้วยคือทารกก็ใช้ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจว่าผิวคนโตผู้ใหญ่อย่างเราก็สามารถใช้ได้ โดยปกติสำลีตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปเนี่ยมันจะมาเป็นสองแถวใช่ไหมหนึ่งสองฟากซ้ายขวาแต่อันนี้เขาจะมาให้สามแถวเห็นไหม และแผ่นสำลีนะคะมันก็ใหญ่กว่าปกติอ่ะอันนี้เปรียบเทียบกับสำลีทั่วไป ไม่ไม่บอกยี่ห้อแล้วกันเห็นไหม ขนาดมันจะแตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัด ให้ดูอีกยี่ห้อก็ได้อันนี้เป็นสำลีแบบรีดขอบ เห็นไหมขนาดของ Aime ถ้าใครถ้าใครเคยสังเกตสำลีของเคาน์เตอร์แบรนด์นะคะจะขนาดประมาณอย่างเงี้ยเออใหญ่ๆเป็นพรีเมียมเลยนะคะให้ดูถึงผิวสัมผัสหน้าสำลีนะคะอันนี้เป็นแบบแบรนด์ทั่วไปนะ อันนี้ของ Aime อันเนี้ยมันจะเหมือนพร้อมจะเป็นขุยเลยอะ Aime ก็จะแบบเรียบๆและที่เราชอบอย่างนะคือการซึมซับอะของตัวผลิตภัณฑ์นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกเอ่อผลิตภัณฑ์เช็ดหน้าโทนเนอร์หรืออะไรเงี้ยคือมันสามารถซึมลงสำลีได้ดีดีเวอร์ดีมากเดี๋ยวเราจะมาหยดให้ดูเลยว่าในปริมาณเท่ากันนะคะแต่ละสำลีอ่ะมันจะซึมกันได้มากแค่ไหนนะเราไม่ค่อยมีอะไรที่มันเป็นสีสีอ่ะเราใช้นี่แล้วกันน้ำยาล้างเล็บนี่ปุ๊บ หนึ่งครั้งเท่ากันหมด ไม่โกงรับรอง อันนี้คือผลนะคะ ด้านนี้คือสำลีรีดขอบ ด้วยความที่การรีดขอบแล้วเนื้อมันอาจจะแน่นนะคะ มันจะเห็นเป็นวงขวดเลยเห็นปะมันไม่กระจายไปไหน อันนี้คือเราดึงให้บางแล้วนะ อันนี้เป็นสำลีไม่รีดขอบทั่วไปนะคะ เห็นเป็นรอยวงขวดเหมือนกัน อันนี้คือ Aime มันจะมีการกระจายตัวซึมของสำลีรอบๆข้างอะ นี่แหละด้วยความที่เขากระจายวงกว้างนะคะทำให้เราไม่เปลืองผลิตภัณฑ์ในการจะใช้เช็ดหน้าหรือใช้โทนเนอร์นะ เวลาเราไปต่างจังหวัดอะสำลีห่อนึงนะ ถ้าซื้อตามปกตินะคะ คืออาทิตย์เดียวก็แบบเกลี้ยงแล้วคือเราเอาไปใช้ญี่ปุ่นนะคะ ทั้งห่อไปแกะที่นู่นนะ ก็เหลือมาเท่านี้ ครึ่งห่อเลยอะค่ะ คือใช้ไปแค่เท่านี้เอง การใช้ของเราคือ สองถึงสาม แผ่นเองก็เกลี้ยงแล้วนะคะ คือไม่ต้องถึงขนาดสำลีเป็นกองนะ เดี๋ยวจะมาเช็ดให้ดูด้วยเพราะวันนี้ไม่ได้ออกไปไหนแล้วนะคะ สำลีแผ่นเดียวนะ วันนี้แต่ง มีอายแชโดว์นะคะ มีอายไลเนอร์ มาสคาร่า แล้วก็มี inner แล้วก็มีวิงใต้ตาด้วย ก็คือเต็มเหมือนกัน แต่ว่าไม่ไม่ได้ลงสีหนักนะคะ แล้วก็ทุกอย่างกันน้ำหมดเลยนะ
หยด eye remover ค่ะ ลงไปเลย ให้มันใหญ่ๆอย่างนี้เลย หรือว่าถ้าใครอยากจะให้ใช้ได้กับหน้า A หน้า B หลายอันไหนก็ครึ่งเดียวก็ได้ พอถึงตรง eyeliner นะคะ เราจะใช้นิ้วกด หลับตานะจ๊ะ ก็ใช้นิ้วกดลงไป แล้วก็ไม่ถูเลยนะ ให้มันเหมือน เนื้อ makeup remover มันซึมเข้าไปรอบดวงตารอบอายไลเนอร์ทุกสิ่งอย่างมาสคาร่าอะไรอย่างนี้นะคะพักหนึ่ง แล้วแต่วันนี้รู้สึกว่ามีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ ก็จะทิ้งไว้สักสิบห้าวิอะ
จากนั้นก็ ลูดสำลีลงมาค่ะ ตาม แนวขนตา ถึงวิธีการใช้อย่างประหยัดแล้วก็พับ แล้วก็ทำเหมือนเดิมเลยค่ะ รอบนี้มันก็จะซึมเยอะหน่อยเห็นปะ
หน้านี้เต็มแล้วใช่ไหมแล้วก็พลิกกลับ นี่ ไม่ได้เติมเมคอัพรีมูเวอร์อะไรเพิ่มเลยนะคะ ต่อไปเป็นขั้นเก็บรายละเอียดคือไอ้ส่วนใหญ่มันหลุดออกไปแล้วก็จะ ใช้ประคบเนี่ยใต้ตาอันนี้ก็เป็นร่องรอยของพวก inner พวกที่เก็บรายละเอียดพื้นที่เหลือด้วย ใช้ได้อีกข้างด้วยขอบอกไม่เปลืองเลย
เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งหน้า A หน้า B ขอบเคิร์ฟ ใช้ให้คุ้ม โดยที่เรา อุ้ย <laughs> โดยที่เราใช้หนึ่งแผ่นนะคะ ไม่ได้ลอกออกแบบ ให้มันเป็นแผ่นเล็กๆอย่างนี้ ทั้งหมด อ่า หนึ่ง หนึ่งแผ่นกับ eye remover หนึ่งปื้นนะคะ ก็จะได้พื้นที่ตาทั้งหมดทั้ง eyeliner ทั้ง inner ทั้งทุกสิ่งทุกอย่างที่ว่านี้ก็มาแชร์สำลีที่ใช้แล้วก็การเช็ดตาด้วยสำลีหนึ่งแผ่นของเราอย่างคุ้มค่านะคะ อ้อลืมบอก Aime มีขายตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปนะจ๊ะ หาได้ไม่ยาก ราคาอยู่ที่ห่อละหกสิบห้าบาทไม่แพงเลยนะ ห่อใหญ่มาก โอเค bye bye ด้วย ตาเปื่อยๆแบบนี้ bye bye สวัสดีค่ะ
こんがらがった世界ひっくり返しひっくり返った世界ほっぽり出して。